แล้วพัดปลาได้พ้นตกเลยเห็นจะได้บ้านนี่
ถ้ามือเนี่ยตกเดี๋ยวเอาโห
ฮะ
เปิดเขาจะพากันเมื่อ
แห้งแห้งกว่าเก่า ออกมาแล้วแต่เป็นผูเพชรฮะ
หาเลาะอันนั้นแหละไปเที่ยวแค่ยังแล้วเที่ยวหน่อยแค่ยังไปเห็นไหม
เจ้าพลเนาะรอเนาะ
ที่พอไปก่อน
เอาประหลัด
ไปแก้นี่นะ
อ่า
เราเรื่องพอดีนั่งอยู่เว้ากัน
อืม
เมื่อก็เชียยังใหม่
อ่ะ
เฮ็ดนะ
ที่เกี่ยวข่าวก่อนเกี่ยวว่า
เขาเบิดจังเมื่อ
ก็ได้แต่ใหญ่หัว
ง่ายไอ้หลวงพ่อสุดท้ายจะตีเสียมันหน่อยหน่อย
ใช้เอางัวครับบริผูเขาโต
มันไม่เห็นเลย
โอ้โดยพี่น้อง
ก็ปล่อย
ไป
ฝนตก
ไปแล้ว
คอย
แบบบอทุบบ่บ่ถอยเลย
อ่ามีแต่พอเท้างัวเถิกเราเฮามีงัวเถิกตัวแม่เกิด
เออตัว
มีปล่อยใช้อยู่อยู่ลง
ยามใด แค่นั้นนะ
หัวเถิกเราซ้ำถ้ามันมันออกมือเดียวเขาเป๊ะเลย
บ่
อ่ามีแต่ตัวแม่งัวตัวเถิก มีแต่งัวเถิกออก
เลย
วีนึงก็งัวเถิกอีก
มันเขาปูมันเขาตลอดหัวเรา
เปียกแล้วคน
เฮามีแต่ตัวแม่
เป้ก็เริ่มเปียกกันแล้วระบาดเลย
เรานี่มันจะ
เปียกแล้วเปียกแล้ว แต่วันศูนย์
ของเฮา
อ้ายเอ้ยนี่นี่ มันบ่เศร้าได้ฝนนี่
นั่นเลยจะมานอนทางบางคน
ฟังบ่เป็นเลยนี่ มันมือมันคืนอ่าปวดดอก
เดียว
คืนก็บ่คืนสดแจ้งแจ้งมากยังตกอีกมันมืออีกบาดนี่
นะ
เพิกสัวข้าว
เหลือแห้งแล้ว คารถมันสองคนตก
แล้วฝนเนาะ บ่เศร้าเลยแล้วฝนนี่
กินไปดิ
อืมไม่ชอบ
บ่เศร้าแล้วบ่เศร้าแล้ว เฮ้ย
เออไปชอบ เนี่ยนะมันไก่หลายไปไว
โคตร ไปแต่ผมเฮ็ดยังให้เขาเฮ็ดที่เขาแล้วก็แหละ
เป็นไงคนจังบ่เศร้าว่าพันประหลัด หนาวแล้วได้นี่
เอ้าจะว่าเฮาแล้วแหละ
หลายคนน่ะลั่น
เออรองเห่าหนาวเหรอ
ไปจั่วไปแท้บ่มีหยังเสียเงินซื่อๆ
หนาว
อืม
ไปเช่ารถเขาไป
โอ้ยตาเช้าแล้วมันไกลได้เข้าไปดอก
เขาไม่อยากไปไหนไกลไร
รับหาหลานมันเข้าไปกันนะ
หาหลานไปสองคนผัวเมียดีกว่า
เอ้ย บ่ได้หมดจับเงินหาหลาน
ไปตัดมือตัดตีนสองคนเหงาใช่แล้วก็แหละจบ
แต่ไปผู้เดียวก็ยังแล้วนะ
อ่า
ไปรถชน
มันบ่ได้
โอ้ยฝนชุ่มชี
มันบ่ได้ยากอะไรแต่เข้าไปเขาอยู่ให้พ่อแม่มาทางนำกันเขาแล้ว
อืม
บ่ได้ยากคือทางเฮาได้
เห็นบ่
มาอื้อมาอื้อ
ด้านในบ้องแจงผ่า เขาก็มาเล่นไป
เออปิ่งปลา
ครับพี่
มาปีน
ไม่ได้เด้อเจ้าคือเอาพ้นมานำบัดนี่บ่
มันจะ
ฮะ
มันมันจะเรียนเลย
นั่นนะ ตกไง
แต่เก่าคือเจ้ารู้จักแล้วว่าฝนสิตกเจ้า ด้วย มันอยู่ได้บ่เนี่ยนี่มันตกตลอดมันมือตกค่ำ
อ้าวคนนี้ว่าจริงแล้วเลย
มันอยู่หัวจุ่มกันอยู่ในกองไฟนี่แหละ
ไม่ยากเลยมัน
ค่อยว่ามื้อนี้หันเพิ่น แต่คืนแต่สี่โมงเช้าอยู่ในกองไผ่
เบนี้อย่างนี้เลยเนาะ
บ่ได้หนีแต่สี่โมงเช้าเปลี่ยนเขาเปลี่ยนก็ดอกเปลี่ยนเขาเปลี่ยนก็ดอก
ง่ายบ่ได้ มันหนาวบ่ได้หนาวก็ลิ้นตรงนี้ ฝนตกลิ้นลิ้นลิ้นอากาศหนาว
ฝนตกดิน
คืนนี่ก็มืดคืนสอดแจ้งบันมากลางเว้นนี่ก็มันมือต่อค่ำอีกเลย
พี่หน่อยไม่ใช่ว่าจะกินกับเขาเหมือนน้ำ
แล้วแล้วเนี่ย
บ้านนี่แหละฝนตกเล่นแฮะ
เป็นแบบนี้
อ่า
ยอด
อืมแต่กลัวดอกอันกินกันอ่า
แล้วผ่านปลาได้มาเนี่ย
หนึ่งเออเด้อบัดนี้เด้อ
ต้มใหม่
โอ้ย
ยังคือมอแอกแอกแอกอีกแล้วบัดนี้ ฮะ
เอาหัวเขาจะวางเขา
เอาแล้วถือคออีกแล้วอ่ะ
มันสิหลวงห้ำ
เห็นไหมเพิ่นเนี่ยเมื่อพอเสียวอ่ะโอ้ยบาดนี้
อืม
ก็ได้คือออกมาคืนหนึ่งเช้าขึ้นกระเดิกออกเลย
เป็นไรเด้อ
อยู่เด้อหักมาเลย
เจียน ลุกมาดิทำงาน
หน่อยโพด
ลุกเลยนะ
ก่อนนะ
พอแล้วพอแล้ว คือเอาคือ
ปลาหน่อยๆนี่แหละเราเปื่อยมันเลย
เวลามัน ต้องมาได้ยังว่า
อืม
ถ้าจะบอกแบบอันนั้นจะอันนั้นแซงจะบ่ทนกันเลย
อืม
บ่ต้องมันมันจะแหละนั่นนะ น้อยใหญ่ก็มันหักได้ของปลาของใบแซงใหม่เด้ปลา
เอาหัวเขานั่นดีป่ะ
เป็นไรหนาวบ่
หน่อย
เอาหัวเขาได้สิบ่
อืมอยู่ที่
ย่ามมองได้บ่บ่เนี่ย
ได้ได้ทำตัวแล้วไป
เออตัวสีดำตุ๊ก
มาแน่บวงหาพอห้อยบุ้ยบวงบ่ได้
มา
อ่ะตอนนี้เราประกอบนะ
ตะลุยมา
โอ้ยดูที่ดินได้นี่เว้ย
เออ เอาแล้วแล้วบ่ปลูกเพชรเจ้าหันทัดประหลัด
แล้วโอ้มันที่ดิน
เจ้าคักแล้วบ่มานี่ แต่ต้น
ยักษ์บรินำ
บ่นับเลย
หาต้น
ห้าต้น
อืมนะเนาะ
ได้ ได้แต่ว่าหาลอย
อืม
หมอนะ
โอ้อาหารตำมักแตก
มันแจ้งแล้วมันนี่เลย
อืม มักแตกปิ้งปลา
เอา ต่อปลาต่อคอขึ้นน้ำมูกตรงนั้นเจ้าเด้อมาเจ็ดคน
เอามา
ตกมาเนี่ย
อืม
คนนี่บอกไอ้เช่าเนี่ยมาตกเลยเนี่ยว่าว่าว่า
ยายมันหลุดได้ปะครึ่งฮะ
อืม
ปลูกแม่นนะ
แกะชน
แกไปคุณแม่
อืมตกลงตกลงเรื่อยๆมันนี่มันมือ
จักแบบ มือตำเนาะ
ไปเลือกเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันตกอยู่สองโมงไปป่ะ
อืม
ยังไม่ยอมสร้างก็จะคืนเนาะ ตั้งแต่
แต่
ประมาณ
สิบสองโมง
ที่สองโมงคืน
ต่อสี่ชั่วโมงเลย
เมื่อเช้าไปจะจ่าเสมอเลย
อืม ฝนฝน
เห็นไกลเด้ออันอันนี้เด้อหมดนะ
หมดมาก
อืมหลายคนอยู่ผมอ๋อหลายคน อ๋อ ที่เขาเลย ที่เขาไปแค่
อืมยังมันตุนเขาแล้ว แล้ว
แล้วแค่
มันบ่หลายเนาะ
ได้เลย
คนมือเช่าเหรออะไรบ้าง
เออ
มันก็หนาวมันแดดได้
พอตรงเธอเนาะ
มากินดีเลยพันประหลาด
เนาะ
ดูดิ จะไปหาไม้ได้เจ้า มองเจ้า เดี๋ยวกินย้อนเจ้าแล้วเนี่ยฮะ
ไข่ป่า
ฝีมือเจ้าแล้ว
อ่า
เสื้อทั้งโคกแล้วมดติดมานี่ เบิ่งคักแล้ว
ไปบ่ได้ดอก
ไปบ่ได้เลย ติดลบ พอตกดินมันเหมือนคือ
ผูกนี่จะบ่อะไรเหือแต่ว่ามันไปได้
ไปเนาะผูกอ่ะ
เออ
อ๋อถึงมันก็ได้
ไปก็ลอยแล้วแหละ
เออมันทำตลาดได้บ่ได้
คนผู้มักลอย
ประหยัดน้ำอีกแล้วพันประหลาด
ตามปลาดบ่ลอยเอาเหือมื้อนี้คือว่าข่อยเห็นอยู่ ไปจะไปจะได้จะได้ลอยเอา
เราเคยตอนนั้นเราบริมาขึ้นเราลือ
ว่าคุณกินเรียกกันเพิ่นขึ้นน้ำล้างผลไปเลย เอาคุณ
เฮ็ดนะอันนั้นน้ำมากอันน้ำบ่มากน้ำมาก
แล้วผมไปคุณกินเรียกเพิ่น
เออกินข้าวแล้วมาจุ่มใส่กองไฟคือเก่า
นี่ห้องหน่อยบ่มีหนัง
ไปบ่ได้แล้วหนาวเนาะ
น้ำแห้งก็เต็มเต็มหมดเลย
เออ <laughs> ไงแล้ววะดิ
อ่ามื้อแรกมันเป็นอย่างกระปูอ่ะ
ไปแอะแอะแอะ
แล้วแล้วไปปนเลยมันหนาว
เป็นยังล่ะคอยังล่ะ
ผู้ชมผู้ชมครับพี่ไม่จะไปออกไหนแม่ง
คุณมันก็หนาวตีนไปบ่หลอก
มันไปบ่ได้ที่
นี่
มันออก
แบบนี้
เจ้าเช่นยัง
ยากเนาะ
ออกยัง
หนามไหลเขาหูในตายังไปโค
มันหนาวเนาะ
หลอนงาใบกา
ชมผู้ชม
บ่เขาป่านบ่อันเป็นนาเขาป่านบ่
ต่อเออ มันนั่นเห็นอยู่แล้วนะเขา
ไปบ่ได้ป่า
นอนป่าน
ที่อยู่เห็นนั่นแหละ
เอ๊ะ
บางนอนป่าน
เออแล้วก็
วันหาป่านก็เต็มคือเก่าเลย มาครับ
โอ้ฝนเลยฝน จะมาตกที่ลึกแท้เนี่ย
ตะกี้มากจังเลย
เขาแล้วไม่ได้ไปอยู่คนละเตียง บ่เบิดนึกพอบันเขาคน เขาแล้วก็เป็นไข่ แล้ว
ตักตัดแล้วก็เกี่ยว
โอ้บุญเฮ็ด
บอกข้าวชักมากเลยจังกันมากเนี่ยนั่นเด้อ
เออพวกตัดเข่าแล้วลำบาก พวกตัดเข่าร้ายขนาดนั้น
ได้ข่าวนี้แค่ร้ายเลยว่า
หน้าข่อยร้ายได้ตัดตัดเลย
ว้าว
อันตราย
น่าจะเอาอะไร
เออรับเป็นสองคำสอบ
ต้องทำมือมาก็เห็น
ต้องที่พ่ออยู่เนาะ
คุณ
บ่อนั้นนะบ่อบนสีเขียวนั่นบ่นั้น
ว่า
ว่าน
เริ่มยากวาด
ว่านนี่ได้ ใช่คักเลย
เสื้อบทัดแท้เสื้อบทัดแท้
เว้นและเว้นแล้วบาท
เชื่อว่าท่านแท้แหละ
อ่ะ
คอยช่วงนี้มันต้องชุกให้แน่ตัวมันชุกก็คือเราแหละ
ตกห้ำผ่อนเข่าแล้ว
ไม่ห้อยก็เว้นแล้วไม่ห้อยก็เลย
หายประมาณสามไห้บ่เกินสามไห้หอยหยอกเดียว
พอแล้วมาเป็นใหม่ หลายแล้วนะเขาเถอะ
โดยเราบ้านเรามัดเราขึ้นแล้วก็ไก่สบาย
มันบ่แดดว่ะ
มาแล้วมาก่อนนั่ง ทำมันขึ้นแล้วก็
เอ
หายพอห้อยแล้วจังนี่
อ มันบดเศร้าพี่น้องเลย
เดี๋ยวนี่หอยหายพอห้อยแล้วกันเขาเพียวเมื่อแล้วนี่
มันเป็นแนวนี้ว่าฝนวะ
ไอ้แล้วเราจะมาลกกาถึงมันด้วย
เออ
มันยางเมื่อมันคือเทือก
เออ
ลกกาลกปลาลกปลาลกบริมัด สุดเล่งไปบัดผู้สิมาเตะน้ำหลังพ่อแห่ เนี่ยน่ะกะเฮ
เมาโอ้ยตอนเลยตอนโลก
บ่จักซึก โอ้
เมา
ขึ้นไม่ได้เลยจังบ่ โอ้พาประหลาด
เมาเมาก็หอก
ยานมูฮ่า
เมาก็หอกไป
ว่าบ่เฮ็ดเวียกเด้ยานเขาว่าบ่เฮ็ดเวียกเขาฮู้จักนะแฟนผู้ชายคือกันนี่เออ
ธรรมดาลก ลกก็ต้องมัดเด้อ
ยานผู้หญิงว่าบ่เฮ็ดเวียกเลยกะ
เมื่อกับ เมื่อบ่ได้หอดเอื้อนเจอลงตะกาเลยบ่
เมื่ออะไรแก เฮ็ดแน่เด้อ่ะเด้กู
ก็ลกปลาลกป่า
ลงปากเฮ็ดเลย
แล้วนะแฟนผู้ชายคือกันนะว่าไว้ตัวไว้ดอกอ่ะจานผู้ชาย
เจอลงตะกาวับปะติเฮ็ด
เออ เขาเจอคือเจ้าก็เจอแท้และหมู่เฮ็ดเวียกจะไปหานั่งกินเหล้านะเออ บัวมัวโตและเจอแท้และจะคนตี
ห มู
เออ
มาหาหมูเลย
อ่า
เออ
มาหาหมู
เออ ได้เลย
ไปคิดจังไดล่ะเนาะ
เออมือนำ มือนำโมเนาะ ไปนั่งเย็นกันแน่นั่นทั้งเติบบ่บ่แม่นนำ
เดี๋ยวเที่ยงหน้า
โมจะมอนี่
โม บ่แม่นบ่แม่น
มันน้ำจะไหนเอามาใจนั่นเนี่ยพอเขาทีเนี่ย
บ่น้อยมากครับบ้านมันนะจ้าจ้อม
เป็นไม้แล้วก็มาจะผม
มื้อนั้นแต่ลกตาไป
ไป
มื้อต่อมาอีกเนาะ
ยังไง
บ่มื้อกินลาบกระหอกอยู่หน้าเจ้า
เออ
เอากระหอกมาโชว์
เออมื้อนั้นเนาะ
พี่ปิ้งก็หอก
เออ
เอาก็หอกไปสู่เจ้าอยู่เทียง
แล้วเว้ยพอ พอบ่คนแน่เบื่อน่ะ
โลมา
ไปทำกัน
บ่บ่แม่นบ่แม่น
แต่มีเสื้อได้เราเราสองป่องดาวหนังไว้หน้าสองป่องหน่อยๆนะ
บ่แม่นเลย บ่แม่นมืออันนั้นจังฮะ มามือปานท้ายมันน่ะไป
ก่อนหันนั่นอีกโลกาฮะ กิ้วไปอะไรก่อนหมู่โลกองโลกองโลกองเลย
มันมาแม่
ยันหมูให้ที่ว่าบ่เฮ็ดหยังมือๆได้ไปหานังกินเหล้า
เอาไปน้ำโมง
ยันยันไม่หาย
เออ ผู้ชายกันมันหูจักดอกเออ
ชุดหนึ่งน้ำโมกับจ้าจ้อจุด
แผนการนะเจ้าชีว่าบ่แม่นแบบใดก็อยา
เอามาน้ำมัน มันมาคือเจ้า
แต่หมู่ฮู้แม่นบ่
นู่นน่ะ
แฟนผู้ชายกันนี่หมู่ฮู้โลได้
เอามาใจน้ำหมูนี่
เออมันนั่นครับ
จริงๆตัวว่าวันนี้มันเมื่อยน้ำแล้วก็มันนี่มันพายมอน
เจ้าบริโลกมันบริโลกกะ
มอต้น
มากู
ฝนตกแบบนี้จะง่ายหนึ่งอยากลงตอนเดียว
ธรรมชาติเอ้ธรรมชาติ เอามาธรรมชาติ
เราละชีวิตเราไปเลยในพี่โผเรา
โอ้พระประหลาด ชีวิตเจ้าเสียเอายังกันแถเลย ที่จบอยู่ใส่ ที่ตั้งสติอยู่ใส่ บอกผมสิ พระประหลาด
อ๋อ
ไปไปพยายามมองไป
ไปเมื่อนั้นก็จนเมาแล้วเพิ่น
ไม่เอาไว้
คอยจะพายเหือเลย
นาย
ไปเลยตามมันแหละ
ชื่อเบียร์
บ่ได้บ่ได้รับมองไปผู้เดียวก่อน
คอยกระแชนตาย
อ๋อ
ชื่อตานนั่นเศร้าที
คนมา
ฮะ
เดี
หนาวหนาวหนาวไว้หนาว
ฮะหนาวแห้งบ่ได้เนี่ย
เจ็บเลย
แล้ววัดนี้ คือเป็นแนวนี้
มันอาจพบสถานนะ
มันล่มฝนตกเลยนี่ไว้เลย
เออ แล้วแล้วแบบนี้เนาะ
เขาเวียงนาวโจ๊กคำมันจุ่มน้ำหอก
แจกกินบ่คือเอาก็ได้ไปครับ
เพราะคัน มันยุติครับ
เด่นบ่คือบ่แจ้งครับ มันเนี่ยเขากินเบียร์บ่ ใจร้านกีฬาก็อีเพชรฮันสิบอก
แล้วบ่มีแนวแก่ละบาด
กินเขากินบลายแจกมือเดียว มันทางเจ้าน่ะ ก็มาแกล้งก็ได้
เขามาคอยเขาซื้อเขามา
แล้วแต่เขา
แน่นอนว่าพี่ตามหาคนงาม
เขาหาซื้อมาเขาซื้อเขาซื้อ
คือคนคอยคือไปก่อน ที่ประเทศ
พ้นพ้นแน่
พากันนั่งทาพ้นสะให้ให้ให้พ้นเสาตกมันบ่เศร้าติเนาะ โอ้ได้ละพันประหลาดบัดนี้สมเฮาเฮ็ดได้เนี่ย
บ่ อยู่ไปที่แล้ว
อยู่ไปสิ
แล้วเราทุกงาน
เมื่อยนั่งก็ได้เนี่ยเด้
พวกเราไปเบิ่งเบ็ดเบิ่งเพียบ ไปเบิ่งช่วงใหญ่นะ
เอ้ยจะเปิดซาด้านเศร้าละพ้นเลย
พุกยังหย่อคอ
ว่าจะคนพักเท่แจกเลยกระตาเลย
มือแรงนี่บ่
บางเที่ยวข้าวข้าวปูบักม้อยดอยเฉพาะคือเขาเลย
ไปกับพอยบ่
เที่ยวเลย
ผม
นี่เนาะ
เออไปกับพอย
โอ้ยไม่ได้ห่อใจ บ่ใช่ดอก
อ่ะสบายดีสุกคนเนาะเฮาก็สืบต่อกันหาอยู่หากินอีกแต่ว่าคือ ฝนถล่มพี่น้องตั้งแต่คืนนี่ยังบ่ทันได้ เศร้าอยู่จนฮอดค่ำกึก ก็ยังบ่ถอยอยู่เรื่องฝนเนาะยังตกอยู่พุ เออ เออ คนผ่าก็ยังตื้อๆเลย เนาะสิหา พืชหา ไม้ใหญ่มาไว้ยันหนาวมื้อแรก พอฝนตกลิ้นตั้งแต่คืนนี่มื้อนี้ก็มืดมืดเท่าค่ำ โอ้ ลึกลิ้นเนาะ ฮะ
หนาว
เพื่อสต็อกมื้อแรงบ่นี่ เอ่อกำลังเริ่มพ้นพื้นพี่น้องเลย
ใส่เลย
โอ้
ไม้ได้ อันตรายได้
สต็อกพื้นไว้ยันฝนฝนนี่มันบ่เศร้าเลยเนาะเห็นแล้วมันก็บ่เศร้าแหละฝนนี่
หนาวเลย ไปไปซ้อมเลยเนาะ
ใส่ค้างไว้หมดเลยแหละ สวัสดีครับมือแรงมันสิบ่ติดบ่
โอ้เนี่ย
อีกแล้วฝนถล่มเฮาแล้วมื้อนี้
นี่รอดถอยไปแล้ว เอาชนะชุดผลขวาง
อ๋อคือมืดแท้ เอ้า ฝนละพืชมาเห็ดเนาะ คิดคำกึกฝนตกกะดิฝนย้างฝนพิลึกเทมื้อนี้
หนาวหนาว
ว่าแล้วมือมือแรกนี่หนาวขนาดใดพี่ดอกเลยดิ
ไปพ่ออยู่แล้ว
เออ
นี่แหละคอย
โอ้จะนอนหันบ่มื้อแรง
มาแล้ว
โอ้ย
เอ
ข่อยก็นอนนี้ได้ข่อยก็ได้
อ เออนี่จะกล้องไพ่บ่ได้
นี่นะ
ใช่เราประชน
เนาะ
ไปนี่มานี่นะ
เออ
ไม่ไม่หัววะล่ะ
ฝนตกลิ้นมืดขึ้นสอดแจ้งมื้อนี้ก็จนค่ำเลยขึ้นตั้งแต่สิบสองโมง
มันใหม่แล้วว่ะ
อืม มื้อนี้ค่ำกึก พอหกโมงแรงยังบ่ทออยู่ฝนนี่ เออดิ
ให้ผู้ผิด
ปัญหาพื้นมาไว้พานศูนย์พานเติงหาพื้นมาไว้ยันหนาวมือแรง
ยันหนาวพี่น้องเอ้ย
<laughs> นั่นนี่โอ้มันแล้ววะเนี่ยนั่นเห็นบ่
เออ
อ่าเด้อ นี่นี่เด้อนี่
ปรากฏ
เออพานหนอดไปยำยำเบ็ด
เครื่องมัน
ปลาเครื่องปลาเครื่อง
ปรากฏแล้วเนี่ย กดใหญ่ นี่ อ่าเด้อ ใหญ่เด้ปรากฏตัวนี้เนาะ
ยังไม่ใหญ่
ฮะโอ้ใหญ่มันแตะเก่าปรากฏบ่เคยเห็นใหญ่คนนี้คืออะไร
ปรากฏแต่
กดปรากฏ
รถหมอ
ใหญ่
นี่แหละแขกลงที่รถไฟหมดใจหมดเอาลงได้ธรรมดาดัง
อ่า คือว่ามันพันหนอดเอามาแล้วเนาะยังเหลือแต่พันประหลาดกับ
เออ
เออ พันพันเท่าเพิ่น พยายามมองพุ่นนะตำแหน่งมอง พาเพิ่นมาพุ่นแล้วจังเห็นอยู่เห็นกิน ได้ตัวใหญ่มาแล้วนี่ โอ้หลายโลเติบเด้น อืม
โคตรไงวะ
หลายกำเติบ <laughs> ปรากฏใหญ่นี่
ตบโอ้สนาม
ยังพัดประหลาดกันมาหรอป่ะ
มาแล้ว
แน่ โอ้เพิ่นได้ยังเด้เพิ่นมายังเด้เนาะเพิ่นเนาะ เพิ่นมายังเด้เฮาตลาดเพิ่นนี่ โอ้ลุงเพิ่นได้เพิ่นกำลังขึ้นมา โอ้มันบ่หดมันละบ่นะ มันประหลาด อันนั้นบ่หดมันละบ่นะฮะ เออดู มาค่ำเด้อเห็นว่าฝนก็บ่ยอมถอยพี่น้องเอ้ยฝนตกแบบบ่ถอยเลยมัดมือมัดคืนลีหลอนี่ โอ้คือมาค่ำแท้ ฮะ
โอ้ยมองมันยามเพียกมันมาถึงเด็กมันยามมอง
มันอยู่บ่ล่ะ ฮะ
ไปชั้นแล้วไม่ได้ปนในใจมัน
แน่พันอันนั้นได้ปรากฏใหญ่เลย
เออนี่เลย
เฮ้เห็ดลาบซอยสดเนาะ
หยุดอ้าว
กินบ่ลาบซอยสด
เฮ็ด
หนาวบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> กุโจะกุเจะแท้นี่ฮะ
ได้กูตาย
อันสิรอดบ่ล่ะอันสิรอดไปเขาอยู่บ่เนี่ยฮะ อ้าว แล้วอันนี้ไว้ไว้เขาของไผไว้
ตายกูตาย หนาวหนาว
เทียบถือผมให้กี่นี่
คือคือเมื่อกี้
เออ
มันแล้วมั้ง
เออ
เดี๋ยวไล่เตอเลยเนาะ เอ๊ะของแท้ของเฮาอยู่ตัวนี้พี่
ฮะ
นี่ตัวใหญ่เห็นป่ะ
เอออืม
นี่
เห็นไหม
กินตัวนี้ละเอา
ไป
เฮ้ย
ไว้ไว้ไว้เขากองไฟไว้
ตายกูตายมัน
ตายกูตาย
มัน
โอ้มันติดจะหน่อยเนี่ย
โอ้หอยกี่ถึกเบ็ดบ่ บ่เคยเห็นจักเถื่อเนาะ
ยันนี้
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แล้วมันเคยจมหาแต่หอยกี่นั่นแหละ
เจ็ดเท่าอืม
เว้าแต่เรื่องห้อยกี้เจ้า
ว่าให้กินมาฮอกกี้บ่าย
เอาอย่าง
โอ้ โอ้
เถือกเลยเว้ยเถือกเลยเว้ยเถือกว่ะ
พัดแต่ใส่เบ็ดมาบ่เคยเรียกเถื่อมันบ่
บ่มา
นึกขึ้นมาโผล่ขึ้นมาไปแม่บอยกี่กลัว
มันมันพอมาแล้วคืออย่างนั้นมันมาละมันน้ำมันผ่านมาแน่นอน
ยังว่ามันจะกินเหยื่อแล้วมันจะกินอันนั้นแหละกิน
ต้อง เนี่ยกินเรือ
ผัดมาจะได้ผัดมามันคือสิถึกเบ็ดค่ะ
ขี้กระเดือน
เออ
นั่นเหรอวะเออ
แปลกเว้ย
เอาก็งมือ
หอยกี่ถึกเบ็ด
เรียกจอกหอยบ่
ลูกกอขักขักหักขัก
หอย หอยกี่ถึกเบ็ด
เอาเว้ย
เบ็ดเพียกบ่
เฮียเออ
เฮียกนะอยู่บ้านน้ำไหลแห้งๆน้ำไหล
โอ้ มันได้จังหวะแนวนั้นไปกินได้จังได
อันนี้ข้าวหมูเทียน
เออ เด้อนี่พี่น้อง
ถ้าปวดออกว่ามันแตกบ่ถ้าปวดออก
เออนี่ นี่หอยกี่ หอยกี่ถึกเบ็ดพันประหลาด โอ้แปลกเนาะพันประหลาดเนาะ พัดตะเกิดบ่เคยเห็นบ่
เห็นมันกิน
บ่เคยเห็นหอยกี่กินเบ็ด
แล้วจะมากินเถอะเห็นนี่
โอ
หายมาตัว้นะ
ย
มันยามันเดียเลย
โอ้
โอ้ย
เอาสิมาดังไฟอย่างเอาสองเท่าเพิ่นหนาวแห้ง มาแต่ย่ำเบ็ด
นอนนอน
ย่ำมอง
ถือกันบ่
มันอยู่ถือหอยกี้
บ่เคยเห็นนะ
ถือยังก็บ่ถือถือหอยกี้เนาะถือแนวหมัก
ว่าน่าชื่อได้บรรยากาศใส่หน่อย หอยปลาข้างหน่อยก็เห็น
หอยบ่ต้องนอนมานี่นั่งเจ้าเลย
นั่งถือคูขนาดเนาะ มีแห้งที่บาทนี่
เนี่ย
แน่
ตาเจ้าอยู่
ถืออ้ายไผ่มันก็มีแห้งขึ้นยาวๆแล้ว
ว่าจะไปชวนเอาเห็น
สร้างเป็นผลกันเนาะ
แล้ว
ตกเอาแถวว่าลีหรอ
อยู่อยู่มือนี่ก็
ไล่ไปฝุ่น
มือนี่ก็ไปจับขโมยจุดเลย
มือนี่ยันบ่เช่าเลย
ยังมือนึงแรงยังมือคืนสดแจ้งยังค่อยว่า
ฉันบ่เช่าเมื่อบ่ได้เลยแบบนี้
หน้ามัน
เนี่ยมันได้
มันไม่ท่วมแต่คอนแค่คอนทรายแค่นี้
ตัวมันพอดี
เมื่อบ่ได้ก็อยู่เลยเฮ็ดได้ซะอยู่นี่แหละ
เมื่อก็เจ้าอะไรได้ได้
เมื่อเมื่อบ่เฮ็ดเวียกเนาะ เมื่อดอกเมื่ออัน
มันคือว่าเราหาใส่เบ็ดนั่นแหละ
เออ
ไอ้
เบ็ดก็บ่มีเหยื่อ
เนี่ยก็
เหยื่อดิน
นี่ก็บ่รอดหรอกใส่แบบนี้
ฝนตกเลยขี้เข็บออกเนาะ
ฝนตกขี้มูไหลจะพอกัน
แต่
เออ
กระจายแล้วบอกว่ามันได้แล้ว มันมีชีวิตนะเว้ยแต่มันบาดแล้วบ่
ก็ อ่าขี้เข็บหลายเลยพี่น้องเข็บเริ่มออกแล้วเด้อฝนตก
มันบาดไปยักเลย บาดบ่เรื่องนะ
บ่เป็นเลย
ว่า
บ่เป็นเลยกันบ่บ่เลย
ยังบ่เป็นไรด้านเนาะ
มานอนคืนนึงมาที่แกงใหม่
แบบนกตกน้ำเนาะ
ก็คือเดินนกเข้าเดินสองเดินสาม
มาพอดีสามโมงแรก
อยู่นี่มา
เออมาห้องกันนกห้องนกห้องต้อนรับเลยบ่
สามโมงเช้าสี่โมงเช้าโมงใหม่มา
เออ
เก็บของก็มูที่ตาย
ซองมัน
อ่ะ
ตาแดงจริงๆจังหวะ
ขัดชมข้างในได้
งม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 มาเลยมาชวนปลาอยู่ใส่
หัว ชมประกอบ
มาก็จิกวัก
บอกว่าแม่นอันนี้
เราซูน
แต่บ่หอยใหญ่เลยบ่เป็นหยัง
เห็นว่าปรากฏไงฮะ
กินปลาไหล
เชื่อ เชื่อก็เชื่อสีเดียว
<laughs> ตึกคู่
ไม่ใช่แต่ก็
อืม
ที่ตัวก่อนงอน
โอ้อยากเปลี่ยนเป็นนั่น เพราะอะไรบ่นายพรานประหลาด เอานายพรานพี่ตามหาคนงามเนาะ เอาบ่ เอาเลยอยากเปลี่ยนเลยเนาะ โอ้เอานายพรานพี่ตามหาคนงาม ก่อนจะตามหาคนงามก็เขาต้องแย่งแหวนสังเกตหนาวเองก่อน ว่ารอสำได้
หน้าโป๊กเอาพาดปลาเครื่องคืนนี้ก่อน
เอา
อืม
เออ คนจะเป็นนายพรานพี่ตามหาคนงามคนนี้สุดยอด
อืม
นั่น
โอ้ถึงครูขนาดเนาะ เสียทีเดียว
มวยมวยถึงคู่เว้ย
อ่า
กันมวยกันบ้างเด้อ ผู้ใดสิเป็นมวยชีมือผู้ใดเป็นมวยเข่า
อย่าอัดตีเลยพังนะฮะเอาเอาเอามือลงตีทำไม
ผู้ใดต้องมวยเข่าผู้ใดต้องมวย มวยมัด
อืม
เอาเลยเอาเลย นายพรานพี่ตามหาคนงามเนาะ สุดยอด
ผ่านแล้วทัดทุกนะ
ก็ว่าล่มในห้อยกะ
ไม่ทุกข์หรอก
เอากระปั่นซ้ำทอง
โอ้ยเยอะเข้าไปแล้วว่าโอ้ยอยู่ยังพ่อง
ยังมันอ่ะเนาะ
อยู่บ่
โอ้ยสิเป็นไส้เป็นพงมันว่ะ
เดี๋ยวมันออกบ่ออกแบบนี้
สัตว์ทองบ่
จักหวยยังละเพิ่นว่าหวยกันหวยยังละแคมบ้าน
มึงยานะต้มให้มันสุก
ฮะ
ต้มให้มันสุก
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันงาออกยังไง
ต้มต้มจังว่าต้ม
บ่บ่งาน
เอาประหลาดว่ามันงาออกจะหน่อย
แต่ว่ายังแหละคือยังว่ะว่าคือยัง
อันนี้บ่ได้บ่ได้อย่างก็ไม่เลย
พอตกที่ได้ยังบ่ได้ไปหาหยังหรอก
ใช่เลยเห็นไหมจากโบกฮะ
เออกิน
นั่น
ไปห้องบอลที่เว้ย
ใช้ละจอก เอ้า
เนี่ยกับปูห้องบอล
โอ้ยบ่รอดแล้วมันพ้นมันเอาแล้วบ่รอดเพียง
ใช้ก็บ่ได้เอาจอกได้
ใช่ถึงว่า
ยอมหมด
มือชอบนี่
แต่จำในว่าที่เวทมันให้ที่เวทจะซื้อให้ มันไม่ชอบ
อืม
คือที่กี่ได้ฟังนั้น
พาดชูนแล้วยินแต่เก่า
อ๋อจะเป็นยัง
ว้า
เพราะ
ระวังนะไก่ไพ่บึบเลย
วันนี้ผู้ใดสิกินไข่ผู้นั้นกินแต่ว่า
เจ้าเย็นเลย
เอาจับจอกหันหอย
ตักเว้ย โอ้พอให้มันถือก่อน
เอาเจ้านะเจ้าฮะ เอานี่
พี่ตามหาคนงาม
เออตี
พี่ตามหา
เสนอกูในตีแหละ
เออเจ้าเอาเจ้าเจ้าเจ้า
คนงาม
อ่ะ
จากสารคามไปที่เมืองขอนแก่น จูน จะเป็นนายพรานพี่ตามหาคน
จึก
ไปไหนไปไหน
งามเนาะ
แก่หนาวเนาะ
จูน
อะไร
ตามหาเนื้อเย็นก็บ่เห็นหน้า
โอ้ พากันปบขี้เข็บจากอื้อเลยเนาะ
โอ้อ๋อใหญ่ดีตัวนี้
ใหญ่แห้งบ่
โอ้ย
มันสัตว์ไปทั้งพุ่นแล้วมันสัตว์นี่ อันตรายขนาดเลย
ไปบ่ไต่ไผ่อันตรายโลด
อืม อันตรายขนาด
ไหวขนาดเนาะ
พวกหอยก็ไผ่เลย
มันมันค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 นให้ไว้
อืม
แล้วไปเลยเลย
มาใจทุก
โอ้ตาพันพากันปกขี้เข็บพี่น้อง
ป้าไหวอีหล
เออี มันสัตว์ตาดเลยมันสัตว์
เอาของนอกได้ดิ
ฝนตกลิ้นขี้เข็บออกขนาดพี่น้องมันนี่
เขาหู้แหละ
อันตรายขยะไปนอนนอกอะไรนะ
โอ้โหขี้เข็บ
น้ำพริกที
เออปานนอนผู้ใดนอนในขี้ดินเป็นเรื่องพัดเติงกับเพนที่นอนหันแล้วเพิ่นว่าอะไรโอ้บ่ได้
อืม
อันตราย
ตอนนี้มากล้าเขาได้กองไผ่
ขุดหาลักกันหน่อยนี่
บริยาน
หาลักผูกเปนอน
ข้าวป้า
ครับ โอ้ฝนตกนี่เพิ่นนั่นเศร้าลีเราเว้ย อาหารทางโคกเฮาบ่ได้แล้วพันตลาดได้มื้อนี้
เนี่ยก็ไม่ได้แล้วเว้ย
โอ้ยมา
เนาะกินแต่ปลานี่แหละเนาะใครจะมีปลาเนาะ
จะไม่ได้มองหน่อยแล้วเนาะ
เออบ่มีบองหน่อยบ่ได้กินเนาะ
นี่มองหน่อยพ่อ
อืม เอาเพื่ออยากสิไปยามนี่ก็ทำนกตกน้ำเนาะ
จัง โอ
หนาวแห้งแม่นบ่
้ มาชน
อย่าผมได้ว่า
อันนั้นเขาใช่ใช่
ตาทางตรงนั้น
อ๋อ จะเห็นแบบนี้ได้
บอกเลยชนเลยเนี่ยมึงเลยเด้อ
อืม
เนี่ยมันก็ต้องอ่ะ
เออ
ชงเจียวบ้าหมัดฮะ
เออ มาถุงเดียวกระสา
เอากินกิน
มามากิน
ไปแล้วมาลงมาลงมา
เย็นเย็น
ไปแล้ว
ยังจานบ่น
จานนะ
ไปแล้วพันเท่าฮะ
นี่
จานได้มันได้มันดึกเลย
มา
เหมือนมันเดือดใหม่ได้หมัก
แกงปลา
เออเนาะคิดแล้วคอย
หนาวเนาะ
ไปไปก็จะไปน้ำหนาว
เงาเลย
ยันเบ็ดกระเบมบ่ได้หนาว
อย่าไปไปหนาวเนี่ย
ยังอันนี้ยังอันนี้บ่
หัวขาว
ฮะ
ชลบุรี
เป็นบุรีบ่ฮะ อืม
กินกันละ นักล่างไม่ล่างมือ
ล่างนั้น ล่างช่วยคนนั่นเด้
เหลืองออกแล้วเหลือง
นะ
เหลือง
จำหน้าหนามา
กินบ่ได้แต่กาก กินนะความอยากกินนะ เออห่วงห่วงมันนอนบ่ เออ
แต่ว่าน่าจะไปเหี่ยวนะ
โอ้ย ยานยานหมูมาญาติบ่นอน ไว้ขนาดนอนลงที่เขาโบราณกันมือ
ถ้าเขา ขยาย
ติ้นติ้นกับโบราณอีก
บ่มี
เป็นได้พลาดที่ทำหาคนงาม
พันประหลาด เข้าแล้วพุดปัดหล่นว่ะ โอ้ยอาศัยตัวนี้ละเข้ามือแรกนะอาศัยตัวนี้ละ ถ้าบ่มีตัวนี้ถือว่าบ่รอดรอดมือแรกนี่ ว้าตะ รถไถทางเดียวนอนเรียนกันเจ็ดคน
สมควรเลยอะ
ปวดนี้
มีพานเติง
อืม อืม ได้ พี่ไปนอนพี่
โอ้ช่วงเลย
อืม
เดี๋ยวลูกฟาดเติมนอนดู
<laughs>
ขายเอาหนึ่ง
อืม นอนรับอยู่ได้นะพี่ตะบุกดเนาะ
คืออะไรเจ้าไปนอนแกนพ้นนะนะ
นี่แหละพี่น้อง การนอนป่าเนาะถ้าว่าฝนตก เอาใครแต่ว่ามีพยางอืมใครไม่มีพยางนี่ถือว่าลำบากสุด
ก้นรับเลย
มีพยาง อืม
นอน